ทำเนียบรัฐบาลเตรียมจะจัดงานวันเด็กในปีนี้นอกจากจะให้เด็กๆได้นั่งเก้าอี้นายกแล้วปีนี้ยังมีโมเดลหมูเด้งให้ถ่ายรูปกันด้วยครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเตรียมสถานที่ตั้งเต็นท์จัดซุ้มกิจกรรมเพื่อจัดงานวันเด็กประจำปี 2568 ในวันเสาร์นี้นะครับก็คือวันพรุ่งนี้แล้ว 11 มกราคมตั้งแต่ 8 โมงเช้าเพื่อส่งมอบความสุขให้แก่เด็กๆนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกจะเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กภายใต้ธีมร่วมคิดร่วมสร้างร่วมวางอนาคต พร้อมกับร่วมกิจกรรมต่างๆไฮไลท์ที่น่าสนใจคือการเปิดให้เด็กๆได้นั่งเก้าอี้นายกและเข้าเยี่ยมห้องทำงาน นอกจากนี้ยังจำลองสวนสัตว์เปิดเขาเขียวพร้อมนำโมเดลหมูเด้งมาให้น้องๆได้ถ่ายภาพกันที่บริเวณสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้า รวมถึงมีรถโมเดลโบราณจากเจษฎามิวเซียมที่นำมาจอดให้เด็กๆได้ถ่ายรูปกันด้วย ขณะที่นายกรัฐมนตรีเผยว่าหลังจากได้รับการ์ดอวยพรสวัสดีปีใหม่และวันเด็กแห่งชาติจากเด็กๆทั่วประเทศที่เขียนถึงนายกบอกว่านายกก็บอกขอบคุณกำลังใจจากน้องๆทุกคนและขอส่งกำลังใจกลับให้น้องๆทุกคนพัฒนาศักยภาพตัวเองเพราะทุกโอกาสคือการเรียนรู้เพื่อปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองครับ